ร้อนกว่าอากาศก็โปรโมชั่นสุยานยนต์นี่แหละค่ะ ออกรถเพียง0 บาท แถมเงินแสนกลับบ้านอีกด้วยนะจ๊ะ
นี้นะคะ สุก็จะมาแนะนำเป็น Isuzu D-Max รถปี 2015 คันนี้เลยนะคะ เรามาดูตัวรถกันก่อนเลยนะคะ ตัวรถสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะคะ มากับล้อแม็กสีทองนะคะ ดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว cab Smart Cab นั่นเองนะคะ ดูรอบๆคันกันเลยยังรอสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่อง 2.5 ดีเซลนั่นเองนะคะ อ่ะมาดูภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว Smart Cab นั่นเองนะคะ ภายในเบาะผ้านะจ๊ะเกียร์ธรรมดานะคะ ปรับระดับไฟฟ้าทั้งคันภายในอย่างสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่หน้าห้องเครื่องเลยนะจ๊ะ
ต่อหน้าห้องเครื่องนะคะ หน้าห้องเครื่องนี่เลยนะคะ ได้แต่งนี่เลยไฟกรองหัวเห็ดนะคะ มีท่อแทนและหม้อน้ำตัวนี้นะคะ เป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมด้วยโอ้โหนี่เลยแต่งพร้อมท่อหน้าเพลาด้วยคันนี้นะคะ
คันนี้นะคะเราก็เสนอกันเพียง 350,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ มากับค่างวดนะคะ 6,900 บาท 84 งวดตลอดสัญญานั่นเองนะคะ ไม่มีประวัติก็ฟรีดาวน์นะจ๊ะ มีประวัติแถมเงินกลับบ้านถึง
100,000 บาทค่ะ
ถ้าสนใจนะคะ อยากได้ D-Max คันนี้ไว้เป็นเนื้อคู่พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาได้เลยจ้า